อ้าวสบายดีท่านผู้ชมหามาเบิ่งน้ำยางเนาะมื้อนี้ หลังจากบ่าวจิมไถไปแล้วบางคนบ่กล้าไถว่าซั่น เออมาเบิ่งน้ำยางเนาะ นี่ ก็พอได้แก้อยู่เนาะ ไถยามแลงเด้อท่านผู้ชมเออ สำหรับ คนที่บ่กล้าไถเนาะ ถ้าสวนมันรกหลายก็ ไถแล้วแล้วเนาะ <laughs> นี่ น้ำยางก็ประมาณนี้ครับ ยามแล้ง มีดแรก ก็มีต้นออกดีต้นบ่ออกเนาะ ถ้าต้นใหญ่ๆมันก็สิออกดีอยู่ยามแล้งนี่ ฮะ นี่ ไถกลางร่องเอาพานเจ็ดไถเลยเด้อครับเด้อถ้าผู้ใดสิไถดอกว่า มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่ น้ำยางก็ หลังจากไถก็ ยังให้คือเก่าครับเออ เพราะว่าสวนนี่มันรกแห้ง ปีกายนี่เป็นโรคใบ ใบร่วงนะใบร่วงนะเฮ็ดให้ใบยางมันน้อย ใบยางน้อยแล้วแสงแดดมัน มันส่องถึงพื้นบัดทีนี้หญ้าก็เกิดเนาะ ปีนี้ก็เลยกำจัดวัชพืชเนาะ เออ เป็นขี้เหงื่อดอกขี้เหงื่อความรู้บ่แม่นจะเก็ตความรู้ดอกเป็นขี้เหงื่อ <laughs> บ่ได้มีความรู้อิหยังเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ถ่ายให้เบิ่งจั่งซั้นเนาะ เออ เอา ให้เบิ่งหลายๆต้นเนาะ เอาเบิ่งต้นใหญ่ๆต้นนี้ ใหญ่ๆออกดีบ่ ต้นนี้สิครึ่งถ้วยละ อันนี้ ต้นนี้ ตัวนี้ถ้วยน้อย ออกประมาณนี้ก็โอเคอยู่ เนาะ นี่ เอานี่บ่าวจิมก็พา มาเบิ่งเนาะ ว่าเอาไถ ไถอีหลีได้นี่ บ่ได้แม่นไถอีเหล่นได้นี่ เอาสวนมันรกมากๆเลย โอ้ยเขาเอิ้นหมากหยังนี่เป็นเพี้ยบ่ หวานหวานดีเด้หมากนี่ นี่ ต้นยางนายางประมาณนี้เนาะ เออ ผู้ลางคนก็ถามว่าโอ้มันไถได้บ่บ่าวจิม มันเป็นตาย้านอยู่เด้เว้ยแต่แรกก็บ่าวจิมก็ย้านคือกันเนาะ เออ แต่ว่า โอ้โหตัวนี้ออกเครื่องถ้วยแต่ว่าไถไปเรื่อยๆเนาะ ไถหลายปีแล้วได้บ่ได้ว่า เพิ่งพูดไม่ได้ว่าเพิ่งมาพูดและไถได้นี่นะ เออ ไถยางต้นใหญ่นี่ไถมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ถ้าอยากไถก็ไถ เนาะ อืม หน้ายางไม่ตายเลย สาเหตุของงายางตายนึ่งนี่ นี่มันตายจริงๆมันมีหลายสาเหตุครับ จักสิว่าจั่งไหนไม่ได้เกี่ยวกับไทยหรอกเนาะ ตายมันต้นไหนตายก็ตายครับต้นไหนยังก็เอา <laughs> นี่ครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ อ้าว นี่ผู้ลางคนย่านบ่เชื่อ ยังย่านอยู่ นี่สวนเป็นสิบสิบไร่บนได้นี่สวนสิบไร่ได้นี่ไทยนี่ อืมมันเป็นสวน ไร่ช่องไร่ได้น้ำยางก็ได้เครื่องโป๊ะพุ่นเด้นี่ นี่ นี่มีแหลกนะนี่ นี่ ถ่ายมาให้ชมเนาะ เออ เอามื้อนี้บ่าวจิมไปแหละ เออ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ตัวนี้เปลือกซองนะฮอดเปลือกซองนะ อืมไม่มากก็น้อยเนาะ ไปล่ะ สบายดี เตะลึง